ว้าว อันนี้เป็นย่านเศรษฐกิจของ เมืองเสียมเรียบนะคะ Walking Street นะคะ ส่วนมากก็จะมีการเปิดในช่วงเย็นเนาะ จะมีการเปิดช่วงเย็นเดี๋ยวเราจะมาที่ Amazon นะคะท่านผู้ชม นี่ ก็จะเป็นตึกแบบโบราณนะคะ จะเป็นตึกแบบ ดั้งเดิมนะคะ นี่ ย่านเศรษฐกิจนะคะ ก็จะมีร้าน Amazon มาเปิดแล้วนะคะท่านผู้ชม Amazon ก็จะมาเปิดแล้ว